หนึ่งศูนย์สามศูนย์เก้า เฮ้ยได้จริงด้วย ตั้งรหัสโทรศัพท์เป็นวันเกิดของคนที่แอบชอบ นี่ฟิลทำไมฉันถึงจะไม่เข้าใจฮะพวกเราเนี่ยเข้าใจดีเลยแหละเนี่ยพวกเนี้ยชอบแอบชอบอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็ไม่บอกฝ่ายฝ่ายไม่รู้ความรักก็ไม่สมหวังอะดิ ฟิล เธอโกรธอะไรฉันเหรออย่าบอกนะว่าเธอหึงครับอ่ะ
ฮะไม่ได้โกรธไม่ได้หึงใครทั้งนั้นแหละ
แน่ปากแข็งผู้หญิงปากแข็งจริงนะเราปากก็บอกว่าไม่ชอบไม่ชอบแต่หึงใหญ่เลยเมื่อกี้ฉันไม่ชอบไปกันดั้มเลยนั่นหรอกมันเป็นแค่แผนเพื่อหลอกเธอเฉยๆนะ
อะไรกันใครจะไปชอบผู้ชายเฮงซวยอย่างนั้น
แหมยอมรับมาเธอ ว่าเธอชอบครับฉันรู้แล้วนะเพื่อนกัน
ฉันไม่ได้ชอบ
อันน่ะอันน่ะอันน่ะ เฮ้ยข่าวใหญ่ข่าวด่วน
อะไร
มีข่าวจะมาบอก
อะไร
ฝูฟิว แอบชอบครับ
ฮะ เธอรู้ได้ไงอ่ะ
เอาเป็นว่าฉันรู้ก็แล้วกัน ตอนแรกฉันก็งงนะว่าฟิวเนี่ยนะจะไปชอบเพลงประหลาดประหลาดชงเชงช่างชิงแบบครับได้ยังไง แถมนะฟิวยังรู้เรื่องครับเยอะอีกด้วย ฟิวนะรู้ว่าครับเลี้ยงแมวหลายตัวที่บ้านฉันนะเป็นเพื่อนกับครับมาตั้งหลายปียังไม่เห็นรู้เลยเป็นไงแปลกใช่ไหมล่ะฉันก็เลยจัดการทำแบบทดสอบเลยทำแบบทดสอบฉันกับครับนะเล่นกันใกล้ชิดใกล้ชิดปรากฏว่าฟิวหึงจริงด้วย ฟิวนะโมโหดุ้มดั้มดุ้มดั้มวิ่งมาห้องน้ำดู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 แต่ว่าพอฉันถามว่าฟิวชอบครับไหมฟิวก็ไม่ยอมรับฉันว่าเราจะต้องหาทางช่วยเหลือเพื่อนเราให้สมหวัง
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
อืมก่อนอื่นอ่ะเราต้องหาหลักฐานมัดตัวมัดหัวมัดไหล่มัดตูดเฮ้ยมัดตัวเฮ้ยถูกแล้วเราต้องหาหลักฐานมัดตัวว่าฟิวชอบขับให้ได้
ฮะแล้วทำไงอ่ะพิมพ์
เออนั่นน่ะสิฉันก็ยังไม่คิดเหมือนกันว่าต้องทำไงเอออ๋อ โทรศัพท์ฟิวไงเราต้องไปหาทางเอาโทรศัพท์ฟิวมาให้ได้แล้วความจริงทุกอย่างก็จะปรากฏใช่ใช่ใช่ไปเลย หนูดี เราจะเข้าไปเอาโทรศัพท์ฟิวมาได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวฉันลองดูนะ ฟิลฉันขอยืมโทรศัพท์เธอหน่อย
ฮะว่าไงนะเฮ้ยหนูดีเธอไปขอฟิวตรงๆแบบนั้นเลยเหรอแล้วถ้าเธอได้โทรศัพท์ฟิวมาแล้วเธอจะทำไงอะ
ได้แล้วฉันก็วิ่งไง
วิ่งบ้าเหรอเดี๋ยวนี้ฟิวก็รู้หมดดิ
มแปลกๆนะพวกเธอสองคนเนี่ยไม่น่าไว้วางใจฉันไม่ให้
เฮ้ยนั่นไงหนูดีเป็นเพราะเธอคนเดียวเลยเนี่ยฟิลเขาเลยไม่ให้โทรศัพท์แบบเนี้ยมันก็จะยากกว่าเดิมเยอะเลยนะฟิลก็จะระวังตัวเป็นพิเศษเลยหนูดี
ก็ฉันไม่รู้อ่ะ
A few moments later.
เป็นไงล่ะเนียนมากคนเดินผ่านไปผ่านมาคงไม่มีใครรู้เลยว่าเราแอบอยู่หลังพุ่มไม้เนี่ย หนูดีจับตาดูลูกพี่คนนี้ไว้ไม่เนียนก็ไปเรียนมาใหม่เธออะเวลาจะทำอะไรต้องมีแผนการหน่อยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปขอตรงๆเลยแบบนี้ใครเขาก็รู้กัน
แล้วแผนอะไรอ่ะ
แผนมีอยู่ว่าฉันจะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้และทีเนี้ยฟิวก็จะต้องตกใจวายตายแล้ววิ่งวิ่งดุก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 หนีไปไปตรงสนามหญ้าไปไปหลบไฟเสร็จแล้วก็จะทิ้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้เราก็จะไปเอาโทรศัพท์ฟิวมาได
แผนน่ะสุดยอดไปเลยอ่ะ
้ แน่อยู่แล้ว ก็ฉันเป็นคนคิดสักอย่างอะเนาะ ไฟไหม้ ไฟไหม้ หนี
ไปไหม
ไฟไหม้ไฟไหม้ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะแผนฉันบอกแล้วว่าสำเร็จลูกพี่อย่างฉันไม่เคยพลาด ทีเนี้ยเราก็ไปเอาโทรศัพท์ฟิวได้ชิวๆแล้ว
เฮ้ยนี่พิมพ์ทำไรอ่ะแล้วนี่เธอไม่ได้หนีไปหรอก็ก็เดี๋ยวไฟไหม้นะเธอทำอะไรตรงนี้รีบหนีไปสิฉันทำก๋วยเตี๋ยวนะ
คนบ้าอะไรไฟไหม้แต่ยังกลับมาเอาโทรศัพท์อีก โอ้ย
แผนเธอไงอ่ะลูกพี่โอ้สุดยอดไปเลย
อืมก็ไม่ต่างจากเธอนั่นแหละแหมใครจะไปรู้แล้วฟิวจะกลับมาเอาโทรศัพท์อะ ฟิว
แหมมีอะไรจ้าเมื่อกี้อ่ะฮะไฟไหม้เนี่ยตกใจแทบตายเลยเล่นอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ยโทษทีก็แกล้งกันขำๆนะเนาะก็เธอมันน่าแกล้งนี่
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ย อ๋อฟิลครูอะมีเรื่องสำคัญให้ฉันมาแจ้งเธออะคือเขาจะชวนเธอไปห้องพักครูเอ้ยหมายถึงว่าสั่งให้เธอไปห้องพักครูหน่อยอะอืมอืมอืมไปไปเลยต้องไปห้องพักครูอืมไอ้ย
ฮะ เอาเอาเอา เอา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 
ครูบอกว่าห้ามเอาโทรศัพท์ไปเด็ดขาดเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ก็ครูบอกมา
เอางั้นฉันก็ปิดเสียงก็ได้
ไม่ได้ ครูบอกว่ามันอาจจะเป็นแบบว่ารบกวนคลื่นสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เธอระเบิดตายเลยก็ได้นะ
ตายตายเลยเหรอ
เออเอาไม่ต้องวางไว้นี่แหละเดี๋ยวฉันเฝ้าให้
แปลกๆนะพี่จริง
แปลกอะไรคิดมากอยู่นั่นแหละครูรอนานแล้วไปไปไป
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้อ่ะอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า แค่เนี้ยเราก็ได้โทรศัพท์ฟิลมาแล้
สุดยอดเลยพิมพ์
วเราก็สืบในโทรศัพท์ฟิลได้แล้วเราก็จะมีหลักฐานสักทีว่าฟิลแอบชอบครับนะอืม เออ
อะไรอะพิมพ์
คือ เออมันมี password อะเข้าไม่ได้
โอ้พิมพ์พยายามแทบตายเพื่ออะไรเนี่ย
อื ม ก็อืมงั้นเราก็ต้องแค่เดาไงเดา password ฟิลเอ่ม
เออลองวันเกิดลองวันเกิด
จริงด้วยฉลาดมากศูนย์เจ็ดศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ไม่ถูกอ่ะอืมนึกออกแล้วลองสลับดีกว่าเอาปีขึ้นบ้าง ก็ยังไม่ได้อ่ะไหนเอาเดือนขึ้นดิ อ้าวไม่ได้เอาปีอยู่ตรงกลางเอาปีอยู่ตรงกลาง ไม่ได้
มาเดี๋ยวฉันลองเอง
อ่ะ
พิมพ์ไม่ต้องไปกดเลขยากๆเลยกดง่ายๆดีกว่าหนึ่ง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 
เฮ้ย
สองสองสอง
หนูดีมันจะมีใครที่ไปตั้ง
อะไร
password ง่ายอย่างนี้เล่าโอ้ย
ก็ฉันไง
จุยอืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้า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 
หนูดีถ้าตั้งง่ายแบบนั้นน่ะโจรก็เข้าได้หมดสิฟิลเป็นคนรอบคอบกว่านั้น โอ้ยมานี่ฉันว่าฟิลอะต้องรักเพื่อนมากและตั้งเป็นวันเกิดพวกเราแน่นอนลองวันเกิดเธอก่อนนะ อ้าวไม่ได้อ่ะเดี๋ยวลองวันเกิดฉันบ้างสิ อ้าวไม่ได้ ฟิลไม่รักเธอไม่รักเรา ฟิลไม่รักพวกเรา
พิวรักครับอ่ะ
นั่นสิรักแต่ค่ะ วันเกิดครับ ฉลาดมากว่าแต่ วันเกิดครับคือวันอะไรเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยทำไงดีเนี่ย เออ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  ครับ นายเกิดวันที่เท่าไหร่เหรอเดือนอะไรปีอะไรอ่ะ
เออจะไปรู้ทำไมอ่ะ
เออก็แค่ถามเฉยๆจะซื้อของขวัญวันเกิดให้ไงไม่อยากได้เหรอ
คบกันมาสิบปีแล้วไม่เคยให้เลย
เออแหม ก็ปีนี้ก็อยากให้ขึ้นมาไงจะทำไมล่ะฮะ
ไม่จริง
อ๋อ พอดีว่าแม่ฉันถูกหวยน่ะจริงๆและฉันก็เลยได้เงินจากแม่มาหมื่นนึงอ่ะก็เลยจะว่าจะซื้อของขวัญวันเกิดแจกเพื่อนๆอะไรประมาณนี้อยากได้อะไรล่ะบอกมาดิ
กันดั้มอ่ะ
ได้เดี๋ยวซื้อให้เลยอ่ะงั้นบอกวันเกิดมาสักทีสิเร็วบอกมาบอกมา
หนึ่งเนี่ย
โอเคขอบคุณมากหนึ่งมีนาเกิดปีเดียวกับฉันใช่ไหมโอเคโอเคไปไปหนูดีไปกันไปกัน
อ่ะ อ่ะแล้วของขวัญอ่ะ
เอออ๋อหนึ่งมีนามันผ่านไปแล้วไงให้ไม่ได้เสียใจด้วยนะบ๊ายบาย
เอาเพลง
อะไรนะโอเควันเกิดคำนะศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์เก้า เฮ้ยได้จริงด้วย ตั้งรหัสโทรศัพท์เป็นวันเกิดของคนที่แอบชอบ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้าได้เราก็รีบเปิดดูเลย
โอเคโอเคโอเคมามามาเดี๋ยวรีบเปิดดูเลยนะ อืมเนี่ยฟิลเปิดค้างไว้หน้า Spotify ด้วยอ่ะฟังเพลงอยู่เฮ้ย อืมทำไม playlist นี้ชื่อมันเขียนว่าครับณัฐรัตน์อ่ะ ชื่อคุณคุณ ชื่อครับ ฟิล ฟังเพลงใน playlist ชื่อครับเหรอ เฮ้ยตั้งใจฟังเพลงเดียวกับคนที่แอบชอบว้าว ไหนไปดูใน ไอ จี สิ ไม่มีอะไรนี่เฮ้ยไปดูใน save ดีกว่า เฮ้ยใน save มีแต่ save โพสครับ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 เต็มไปหมดเลยอะ โป๊ะมากโป๊ะมากแม่ ไหนไปดูใน TikTok สิ ไหนดูในกดใจสิ เฮ้ย
มีแต่คลิปครับเลยอ่ะ
จริงด้วยฟิลกดใจแต่คลิปครับว้าวเฮ้ยไหนลอง switch account ดิ มี acc หลุมด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยฟิลใช้ acc หลุมไปคอมเมนต์ในคลิปครับว่าพี่ครับหล่อมากเฮ้ยสุดยอดไปเลยโหเพื่อนเราเกิดมาไม่เคยคิดไม่ฝันว่าทำตัวแบบนี้โห ไหนดูในรูปซี photo อะ เฮ้ย เธอ มันมีรูปครับเต็มไปหมดเลยอะดูสิเนี่ยรูปครับทำหน้าทุเรศทุเรศ อันนี้รูปครับเอาใบไม้มาจ่อหัว ขนาดรูปครับแอบหลับทุเรศทุเรศฟิวยังแอบถ่ายเลยต้องชอบมากแน่ๆเลยเนี่ยเหมือน stalker เลยอะโอ้โหถ้าครับจากกำแพงเหมือนตุ๊ดก็ถ่ายไว้ อีถ้าครับแค่ขี้มูกก็ถ่ายไว้ เป็นฉันอะคงเปิดโทรศัพท์ไม่ได้ตลอดชีวิตแล้วแหละ ฟิลทำลงไปได้ไงเนี่ยแสดงว่าฟิลต้องคลั่งรักครับสุดๆไปเลยนะเนี่ยโอ้โหมีรูปครับทำท่านกกระเรียนด้วยโอ้โหทุเรศสุดๆไปเลย
โห
โอ้ยพิมพ์ครูก็ไม่เห็นนี่เฮ้ยนี่เอาโทรศัพท์ฉันไปทำอะไรน่ะ
แน่ๆไม่ต้องเลยตอนนี้พวกเราอะรู้แล้วนะว่าเธอแอบชอบครับหลงรักหัวปักหัวปั๊มเลยมีหลักฐานทั้งรูปทั้งวิดีโอทั้งคลิปที่เธอกดใจทั้งโพสที่เธอ save มีหมด
เฮ้ยพิมพ์นี่เธอทำอย่างนี้ทำไมอ่ะแล้วเอานี่รู้ password ได้ไงอ่ะ
ก็ง่ายนิดเดียว password ก็คือวันเกิดของคนที่เธอแอบชอบไง
พิมพ์นี่เธอห้ามบอกใครเลยค่ะนะฉันขอร้องแหละมันเป็นความลับอย่าบอกใครนะ
นี่ฟิลฉันไม่เข้าใจอ่ะเธอชอบใครเธอจะปิดเป็นความลับทำไมเธอก็บอกเขาไปตรงๆเลยเธอจะได้รู้ไงว่าเขารู้สึกไงกับเธออ่ะ
ใช่ฟิลฉันเห็นด้วยเธอควรจะบอกครับไปเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยค่ะเธอห้ามบอกเขานะพวกเธอไม่เข้าใจหรอก
นี่ฟิลทำไมฉันถึงจะไม่เข้าใจฮะพวกเราเนี่ยเข้าใจดีเลยแหละเนี่ยพวกเนี้ยชอบแอบชอบอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็ไม่บอกฝ่ายฝ่ายไม่รู้ความรักก็ไม่สมหวังอะดิ
อย่านะพี่ไม่ยอมบอกครับ
ไม่ ฉันจะไปบอก
ไม่ได้
มันดีที่สุดสำหรับเธอแล้ว
อย่าอย่านะพิม
ไม่ ดูดิ
ไม่ได้พิมอย่า
ไม่ฟิล
ขอร้อง
อย่าไม่
ไม่ได้
ครับ
เฮ้ย
ครับ มีอะไรจะบอก
เฮ้ยนี่พิมฉันขอร้องทั้งสองคนเลยอย่านะไม่เอา
ฟิลฉันจะช่วยเธอ
อ่า
มันดีที่สุดสำหรับเธอนะเขาจะได้รู้ไง
ดีตรงไหน
ครับ
เรื่องอะไรกันน่ะ
ไม่ต้องฟิลฉันรู้ว่าเธอรู้สึกไงเดี๋ยวฉันจะช่วยเหลือเธอเอง ครับ ฟิลชอบนายอ่ะ
พิมพ์
ฮะฟูฟิวเหรอชอบฉัน
ใช่ชอบชอบมากด้วยคลั่งรักมากสุดๆไปเลยนี่ฟิลเขารู้เรื่องนายทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นบ้านนายอยู่ไหนทะเบียนรถนายอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงตั้งคันตั้ง password โทรศัพท์เป็นวันเกิดนายเลยนะจะบอกให้ฟิลอะนะมีทั้งโพส ไอ จี คลิป TikTok แล้วก็ save รูปของนายไว้เยอะเต็มไปหมดเลยอะ นายอะลองพิจารณาดูนะว่าฟิลอะดีแค่ไหนฟิลเขาคลั่งรักนายมากเลยนะ
ฟูฟิวนี่นะอีอ้วน อ้วนก็อ้วนเตี้ยก็เตี้ยสายก็หนาเถอะเลยอ่ะอืมปากก็หมาอีกอุ้ยเฮ้ยถ้ามีผู้หญิงในโลกนะมีแค่คนเนี้ยฉันคงแต่งงานกับหมาดีกว่า
เฮ้ยใจเย็นครับเฮ้ยครับหืมนี่ทำไมปากเสียแบบนี้เนี่ย ฟิลเธอ เฮ้ย ฟิลเออเสียใจขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนี่เธอไม่ต้องไปสนใจครับนะครับมันทั้งนิสัยเสียทั้งปากหมามันไม่ดีเลย
มันพังหมดแล้วอะมันพังหมดแล้วก็ความรักของฉันไง
พังอะไรเหรอ ใครทำพังอ่ะ
ก็เธอนั่นแหละ
เฮ้ยฉันน่ะเหรอทำทำทำความรักของเธอพังอ่ะไม่จริง
ก็ก็เธออ่ะฉันอ่ะอุตส่าห์รักเขาอยู่ดีๆของฉันอ่ะฉันรักเขาเงียบๆอ่ะฉันก็มีความสุขของฉันไหมแล้วเธอเข้ามายุ่งอ่ะตอนนี้เขาเกลียดฉันเลยอ่ะ
ก็จริงนะตอนแรกอะฟิลแบบแอบชอบแบบมีความสุขตอนนี้เธอมายุ่งแล้วมันก็พังหมดเลยอะ
เฮ้ยดูดีทำไมเธอมาว่าฉันแบบนั้นล่ะเธอก็ช่วยฉันด้วยไม่ใช่เหรอ ฟิลฉันเป็นคนทำพังจริงเหรอฉันขอโทษ ขอโทษนะ
เป็นของเธอคนเดียวอ่ะความรักของฉันพังหมดเลยอ่ะ